คุณสมศักดิ์เทพสุทินในที่สุดก็วีโต้มติแพทยสภา แปลกใจไหมครับอาจารย์
ไม่แปลกใจ ตอนแรกๆก็คิดว่าคุณสมศักดิ์คงไม่กล้า
อืม
แต่พอไปเห็นคุณทักษิณไปที่ปปส.แล้วคุณสมศักดิ์ไปด้วย
ครับ
และขณะเดียวกันระหว่างที่คุณทักษิณแถลงข่าว
ครับ
คุณสมศักดิ์ไปยืนและมีการมากระซิบ ผมนึกทันทีเลยว่าโดยมารยาทของผู้ที่รู้จักถูกรู้จักผิด คุณสมศักดิ์คงไม่ไป เพราะคุณสมศักดิ์กำลังจะต้องวินิจฉัยอะไรบางอย่าง จะวีโต้ไม่วีโต้ที่มีผลผูกพันและกระทบต่อคุณทักษิณด้วย
ครับ
จะทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม
อืม
การที่คุณสมศักดิ์ไปยืนเป็นวอลเปเปอร์ไม้ประดับให้กับทักษิณและมีการหันมากระซิบกระซาบกันด้วยหน่อยหนึ่งว่าจะพูดอะไร แล้วคุณทักษิณก็พูด
ครับ
ผมพูดตรงๆนะ ผมเห็นตรงนั้นแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเราไม่รู้จักอาย ไม่รู้จักอะไรถูกอะไรผิด อะไรที่มันจะเป็นขัดแย้งต่อผลประโยชน์ที่เรากำลังจะวินิจฉัยกับผู้ที่ถูกวินิจฉัยมีผลกระทบอย่างไร มันควรจะวางตัวกันอย่างไร